เอ๊ตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องพักกันแล้วพี่น่อนปะเดี๋ยวเราไปเข้าห้องพักก่อนเข้าห้องพัก เห็นไหม โอ้โหช็อปเปอร์กำลังเล่นสบายเลยกำลังสนุกมากๆเลยนะครับขณะนี้เราก็กำลังจะถึงห้องพักของเราแล้วนะ นี่ถ้าเกิดน้ำขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมาถึงต้นโกงกางนี่เลย สวยมากเลยวันนี้เราจะนอนกันที่นี่ มีอะไรเนี่ย โอ้โหห้องน้ำก็สวย ไปไปดูดิ โอ้โหห้องเรา ติดป่าโกงกางเลยสวยมากเลยนี่เปิดประตูเข้าไป ตรงนี้เป็นป่าโกงกางนี่น้ำขึ้นนะจะสวยมากๆเลย อันนี้มันเป็นที่แฝงของ โอ้เราพาเพื่อนไปดูสิโอ้โหระวังตกนะค่อยๆเดินนะ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องโอ้โห โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ ใช่ ใช่โอ้โหมีทางเดินลงไปอย่างนี้เลยนะปุ๊บโอ้โหนี่เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้เลยนะเนี่ยตรงนี้มีบันไดน้อยๆให้เราลงไปด้วยเลยนะ โอ้โหเป็นไงมั่งน้ำ น้ำใสมากเลยปะ โอ้โห โอ้โหช็อปเปอร์ก็มาช็อปเปอร์ล้างมือก่อน ไหน จัดดิโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหน้ำใสจริงๆนะเนี่ย ตอนนี้น้ำมันลงถ้าน้ำมันขึ้นนะสวยมากๆเลย ไหนโอ้โห ขุดบ่อด้วยเหรอ โอ้โหขุดบ่อน้ำเลยลงไปอาบน้ำได้ปะดำน้ำได้ปะ โอ้โหช็อปเปอร์เป็นคนขุดปะเนี่ย โอ้โหช่วยกันขุดเลยเหรอ สนุกปะล่ะ แจ๋ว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  โอ้โห วิวสวยมากๆเลยอะไรอ่ะ
ใส่ใส่ใส่น้ำให้มัน
โอ้โห
ใส่น้ำให้มัน
จับปูมาเลี้ยงเหรอ
ใส่
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องปล่อยเขาคืนนะเราห้ามทำเขาตายนะต้องเล่นเขาเบาๆรู้เปล่า โอเค เฮ้ยปล่อยตรงนี้เลยเหรออ้าว ดำน้ำหายไปเลยหลุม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 เลย เดี๋ยวก็น้ำก็ขึ้นพอน้ำขึ้นแล้วเขาก็ไปของเขาโอเค ขุดทรายทำอะไรกันเนี่ยก่อกองทรายกันเหรอ ไหนนี่เอามาทำนี่เดี๋ยวป๋าจะทำให้ดู นี่ดูนะดูนะ ปุ้ง ว้าวมันไม่เป็น มันไม่เป็นอันนี้เลยเดี๋ยวทำใหม่นะ นี่เอาใหม่เอาใหม่ขุดใหม่ขุดใหม่เดี๋ยวนั่นดูนะป๋าจะทำรูปเรือให้ดูนะ หนึ่งสองสามปุ้ง อืมเฮ้ยเป็นรูปเรือจริงๆด้วย
อันนี้ด้วย
เอ้าอันนี้อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ โห ต้องกดให้แน่นๆก่อนกดแน่นๆกดแน่นๆปุ้ง โอ้โห แจ๋ว โอ้ชอปเปอร์ อือหือ อ๋อขุดดินมาใส่รถเข็นพี่เขานี่ของหนูก็มีนะนี่ไง
ป้าป้าหมู
เอ้ย โอ้โหเปอร์มันทำลายหมดเลยอ่ะ ปุ้ม
นั่นเล่นอะไรอยู่เหรอ
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
ตักสิลูกตักทรายใส่ น่ะตักทรายใส่ โอ้ที่ตักทรายเยอะแยะเลย
Little red wagon painted blue. Little
ที่ตักทรายเยอะแยะเลย เอ๊ะ ชอบไหม
ว้าว
โอ้ว้าวหมุนแล้วเห็นไหมล่ะ
ยอดอะกันหันหมุนได้
โอ้หมุนได้แล้วอ่ะ อันนี้ไม่ตรงรูไม่ค่อยตรง
แต่เราต้องจับใส่ใหม่หรือเปล่า
โอ้ยน้ำหมดแล้วต้องไปบรรทุกน้ำมาใหม่แล้วรถน้ำหมด
อ้าว ไปเราไปบรรทุกน้ำกันมาใหม่ก่อน
ไปบรรทุก
ป๋าเจ้าคันนี้ไปบรรทุกน้ำนะ นี่ป๋าสร้างบ่อน้ำไว้เองด้วย เราไม่ต้องไปเดินเข้าไปเอาไก่ ปึ๊บ นี่ เข็นไปเลย วืนโอ้เข็นไปคงไม่ทันใจ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
อ้าวน้ำคนละอันเลยอ่า อันนี้ของหมาเปอร์
โอ้โห
ไป
ไปเอาน้ำมา
ไป
ไปโน่นนี่ ป๋าเอาป๋าเอาน้ำมาด้วยนะเร็ว เออ อ่ามาป๋าจะตักน้ำมาให้นะโอ้ย โอ้ยเอาไหมฟึบโอ้โหยเอาเข็นเข็นเข็นได้เปล่าไปได้เปล่า เออเข็นไม่ได้มาป๋ายกให้อึ๊บอ้าวโอ้ยเอาปลาดาวเรากลับไปด้วยคัปเปอร์ปลาดาวเราเนี่ย หยิบมาเนี่ยปลาดาวตัวเนี้ย โอเคโอ้
ไป โหพี่นั่นเจ๋งจังเลยอ่ะ
อืมพี่นนท์ทำอะไรเนี่ย กันถังน้ำเหรอเนี่ย
คอยดูนะ
อ้าวดู
อ่ะอ่ะของเพื่อนอันนี้มา
ปึ๊ บโอ้โหหมุนได้ด้วย
อ่ะมารถอ่ะเทใส่
สุดยอดไปเลย ว้าว
ตรงนี้
โอ้โห มันหมุนติ้ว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 เลยอ่ะ อืม อ่ะมาตักน้ำกันตักน้ำมา
อ่ะเพื่อนมาแม่ทำนี่อ่ะแม่ทำเองอ่ะเท
อ่ะป๋าจะป๋าจะถ่ายให้เลยนะ ว้าว โอ้ยเละเลยเละเลย
นี่อันนี้เป็นรูปอะไร อ๋อเป็นรถไฟพี่น้องดูสิ
โอ้โห
รถไฟอย่าอย่าอย่ารถน้ำอย่ารถน้ำพัง
เอ้ยรถน้ำก็พังดิ เอ้ยรถไฟเละเลย
อันนี้จะเป็นเรือใบ
เอาเปิดมาช่วยอีกแล้วเปิดเทน้ำอีกแล้วโอ้โห
ไปเลยเรือใบแม่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเละ
อันนี้เป็นปลาโลมา
ไหนปลาโลมา นี่
อ่ะมา
ปลานกจะทำปลาโลมาแล้วหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โห เละไปเรียบร้อยด้วยฝีมือพี่ซีน่อนตอนนี้น้ำกำลังมานี่น้ำกำลังขึ้น เมื่อวานนะน้ำลงโอ้โหดูฝูงปลาสิ นี่เยอะมากเลย เต็มเลยเนี่ยฝูงปลาทั้งแถวเลยนะ
ปลาปลาปลา
ปลาปลาปลา ปลาจะพาลงไปดูนี่เห็นไหมล่ะเราไปดำน้ำดูปลากัน โอ้ ปลาเยอะแยะเลยครับ สวยจังเลยปลา ไหนมีขนมอะไรจะโชว์ ว้าว เอาออกมาดูซิมีอะไรมามั่ง โอ้โหขนมเต็มเลย
มีด้วยนะ
มาม่าโจ๊กเหรอ เออเราไว้ตุนตอนคืนเนาะเกิดเรากินข้าว
ดูสิ
เลเหรอ โอ้โห
มีด้วยนะ
กินเยอะมากไม่ดีนะรู้เปล่าอันนั้นนะมันเค็มมากๆเลยไหนช็อปเปอร์ โอ้อะไรอะขนมเหรอเหมือนกันเลย
แล้วก็มีเหมือนกัน
ที่นั่นก็มีน้องก็มี
นี่
ไปเดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นกันต่อลุย ตอนนี้ซีน่อนก็มาเล่นทรายอยู่นะครับไปซีน่อน เล่นทรายกันดีกว่า ทำอะไรกันเนี่ยสร้างอะไรกันเนี่ย โอ้โหช็อปเปอร์ทำอะไรเหรอ โอ้โหขุดดินกันใหญ่เลยทำอะไรเหรอ
ทำให้จิ้มดู
ทำไอติมเหรอไหนทำไอติมให้ป๋าดูดิไอติมรสอะไรเนี่ย
จิ้มรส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 ช็อกโกแลต
จะกินได้ไหมเนี่ย จัดไปเลย เอาไอติมรสสตรอเบอรี่ให้ป๋าแท่งหนึ่งครับ โอ้โหน้องช็อปเปอร์ขุดใหญ่เลย โอ้นับขาตัวเองเหรอขาตัวเองครบปะนิ้วนิ้วครบปะ อ้ำ ไปป๋าจะพาไปดูสิ โอ้โหน้ำฟ้าเลย ว้าว เขียวมรกตเลย อืมน้ำเป็นสีเขียวมรกตนี่ขึ้นมาถึงบันไดแล้ว ตอนนี้น้ำขึ้นสูงเลย น้ำใสมากเลยนะที่เกาะพยอมเนี่ย มีปูด้วยนะ มีปู มีปลา น้ำใสจังเลย เนี่ยเราเดินเล่นขอบๆไปได้ อ่ะไปเดินดูสิ เนี่ยเราเดินเล่นขอบๆได้ เราห้ามไปน้ำลึกนะ ถ้าน้ำลึกอะมันจะอันตราย เพราะเราว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย
เดี๋ยวหนูจม
ใช่ก็หมุนๆเลย
เราจะหมุน จับไปด้วยไม่ได้เลย
ที่นี่ก็มีเรือแคนูนะ เรือพายยับ พายเล่นได้ พายฟรีแล้วก็มีจักรยานด้วย ตรงนู้นจะเป็นจักรยานให้พายฟรี อะไรเนี่ย หอย
อะไร
หอยอะไรเนี่ย ว้าว สวยจังเลย
โอ้ครับ
เป็นหอยอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้จะไป ไป
ถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็ปล่อย มีรถกอล์ฟด้วยเห็นไหม มีรถกอล์ฟอยู่ คอยรับส่งจากท่าเรือ น้ำสวยมากเลยอ่ะ ดูสิ ตรงนู้นน่ะลึกนะ ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปนะ จมแน่ๆ น้องชอปเปอร์มาทำอะไรมาขุดดิน น้องชอปเปอร์ขุดทรายใหญ่เลย